นี่ เบิ่งเอาดูบาดที่นี่ แต่แซ่บบ่จ้า เฮ็ดกินผู้เดียวจ้ะ แฟนกินนำบ่ได้ดอกเผ็ดปานนี้ แฟนหนูสิเฮ็ดแนวใหม่ให้เลากินเนาะจ้ะเนาะ บ้า แต่แซ่บบ่ เอ้ย มาจ้า สวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้สิพามาทำอาหารจ้า มื้อนี้หนูได้ไก่บ้านมาเนาะจ้ะเนาะ ไก่บ้านเฮาแท้ๆนี่ล่ะจ้ะ ไม่ใช่ไก่ตลาดนะคะ ซื้ออยู่ตลาดแต่เป็นไก่บ้านเนาะจ้ะเนาะ แต่เดี๋ยวเราสิพามาเฮ็ดกันจ้ะ บ่ได้พาเฮ็ดอาหารโดนเติบแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวปิดแก๊สจะคาวกันเด้อจ้ะ นี่ มา เริ่มแรกหนูก็ซื้อไก่มาเป็นตัวเนาะจ้ะเนาะ แล้วหนูก็มาสับจ้ะ มาสับตอนใหญ่เติบจ้ะ ให้มันเต็มปากเต็มคำ เขาก็สิขั่วไก่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันค่อยสิบ่คาวจ้ะ ขั่วไก่ก่อน บักขามหนูก็มาแต่บ้านเฮาพุ้นนี่นี่ เดี๋ยวเฮาลนไก่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เครื่องก็มีพริกสด พริกแห้งจ้ะ ตำเรียบร้อยแล้ว หอมแดงจ้ะ บ่ได้ปิ้งเดี๋ยวจะขี้คร้านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ ตะไคร้ ไอ้ตีเนาะจ้ะเนาะ ค้อนทุบตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดจ้า อันนี้ก็ผักกันซีกับใบหอมจ้ะ แล้วก็มีบักขาม รสดี เกลือ น้ำปลา แล้วก็น้ำเปล่าเนาะจ้ะเนาะ เครื่องบ่หลายจ้ะ เครื่องนิดเดียว อ่ะ เรามาลนไก่กันก่อน ขั่วไก่ก่อน เห็นกันดีบ่เนาะเนาะ เห็นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเบิ่งหน้าหนูดอกจ้ะ หนูก็คือเก่านั่นละ เพิ่มเติมคืออ้วนซื่อๆ หนูเอาตีนมันออกเด้อจ้ะ <laughs> จงไว้แต่ขามัน คอมันหนูก็บ่เอาจ้ะ ตามันเหลียกมงๆอยู่ ก็เลยตัดคอมันถิ่มโยนถิ่มเนาะ เนี่ยจ้ะ ไก่ตัวหนึ่งก็ได้เท่านี้ละ ตัวละ 400 เนาะจ้ะเนาะ ตัวละ 400 บาท เดี๋ยวให้ไก่มันจะ พอล้นๆอีกหน่อยนึง เขาก็เอาเครื่องเอาหยังลงผัดเลยจ้ะ มันค่อยหอมเนาะจ้ะเนาะ สูตรใครสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ อย่าว่ากันเนาะจ้ะเด้อ ใส่อันใดก่อน ใส่อันใดลุน บ่เกี่ยวกันเนาะจ้ะเนาะ กินได้เหมือนกันจ้า กินได้เหมือนกัน เสียดายบ่มีคนถือกล้องให้เด้เนาะ ขากล้องก็สั่นสั่น อันขายาวก็ติดไปนำรถจ้ะ แฟนเอารถไป น้อง Nuna อยู่กับพ่อจ้ะ น้อง Nuna อยู่กับพ่อ ถ้าเฮาบ่อยากให้ไก่มันคาว เฮาก็คั่ว คั่วจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ลนก่อน อย่าฟ้าวไปเอาน้ำใส่จ้ะ ลนมันก่อน นี่มันหั่นพอดีเลยเนาะจ้ะเนาะ ต้มไก่บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ ไก่บ้านแท้ๆ เลย หนูบ่เคยซื้อมากินจักเทื่อจ้ะ ไก่บ้าน อยากอยู่ แต่ก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พ่อปู่พาไปช้อปปิ้งจ้ะ มื้อนี้ไปช้อปปิ้งเลย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำจ้ะ มาฮอดก็ฟ้าวเอาของใส่ตู้เย็น แดดฮ้อนแฮงจ้ะมื้อนี้ แดดฮ้อนแฮง ก็เลยฟ้าวเอาของใส่ตู้เย็นเลย บ่ได้รีวิวให้เบิ่งเลย มื้อนี้ซื้อต้องหลายจ้ะ มื้อนี้ซื้อ 10,000 บาทเลย เนี่ยไก่มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นบ่จ้ะ ไก่มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวเฮามาเอาอันตะไคร้กับใบมะกรูดลงแล้วจ้ะ ใส่ตอนใดก็ได้เบิดคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ ให้มันหอมๆ จ้ะ อ่ะ ข่าก็เอาลงไปนำโลด บ่ขมเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดกินตลอด ฮ้อนๆ เด้อทางนั้น เดี๋ยว เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางจ้ะ ทางนี้ก็ไคแน่หน่อยนึง มองหันมันอยู่ใกล้แก๊สโพดจ้ะ ย้านโทรศัพท์สิระเบิดเนาะจ้ะเนาะ ไก่บ้านนี่เนื้อหลายเด้อจ้ะเด้อ มันบ่กระดูกแห้งคืออยู่บ้านเฮาเด้ มันอาจสิแพงกว่าไก่ไอ้ตลาดเนาะจ้ะเนาะ แฟนหนูว่า ป๊าด ไก่อีหยังคือมาแพงแต่ซั่น เพิ่นว่า ถ้าเฮาอยากให้หอมมันนุ่มๆ เนาะจ้ะเนาะ หอมแดงนี่เฮาก็เอาลงไปนำกันเลยจ้ะ เอาลงไปผัดเลย บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาผัดเครื่องแล้ว ผัด พอมันสุกแล้วเฮาก็สิเอาน้ำลงแล้วก็ปิดฝาไว้เนาะจ้ะเนาะ ไม่มีอะไรแม่หนูนาทำไม่ได้นะจ๊ะ ทำได้หมดจ้ะ หนูตัดต่อบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะหนูก็เลยบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวจ้ะหนูตัดต่อบ่เป็นหนูถ่ายได้เท่าใดหนูก็สิลงเท่านั้นล่ะ ใกล้เริ่ม ลุ้นแล้วหนังเริ่ม เต่งตึงแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราก็ค่อยสิเอาพริกลงเนาะจ้ะเนาะ นี่บักขามเฮา บักขามอันนี้แม่หนูก็ไป ขึ้นให้เนาะจ้ะเนาะ ขึ้นให้แล้วแกะเรียบร้อยเฮ็ดใส่ถุงไว้ให้ลูกพร้อมเนาะจ้ะเนาะ หนูเอามาหลายถุงอยู่เด้แต่ว่าหนูก็เอาแจกคนไปเพราะว่าหนูว่าแม่หนูสิได้กลับไทย มันมาค้าโคโรนาแต่ว่าหนูก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกอันบักขามเนี่ยอยู่นี่ก็มีขาย เรื่องที่หนูสมปากสมแขวหนูก็เอามาจิ้มเกียกิน แซ่บ จำนี่ก็สุ่ม ผู้ใดว่าย่านเอาเครื่องลงก่อนย่านเครื่องมันขมบ่ขมนะจ๊ะเด้อ บ่ขมบ่ขมมีแต่มันสิเข้าเครื่องจ้ะ มีแต่มันสิเฮ็ดให้ไก่เฮาบ่คาว มันเพราะว่ามันเข้าไปมัน ไปซึมเข้าในอันไก่ในหยังเฮาเนาะ มาบักพริกก็ลงไปโลดอะ ก็ล้างน้ำลงน้อยหนึ่งเสียดายจ้ะ มันหอมๆโลดบาดนี้ บ่มีคนอยู่นำดอกจ้ะในเฮียนเผ็ดแท้เด้นี่ ตอนนี้เฮ็ดกินผู้เดียวเด้อจ้ะเด้อแฟนหนูก็สิเฮ็ด อย่างอื่นให้เรากินจ้ะ แล้วบ่มักไก่บ้านแล้วมักไก่ฝรั่ง <laughs> เนื้อมันหลาย คั่วมันไปบัดนี้ เราก็สิเติมน้ำนิดนึงเนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็สิปิดฝาไว้จ้ะ นี่ นิดนึงพอคุณบัดไก่สุกแล้วเราก็สิมาปรุงใส่น้ำปลาใส่ เกลือเนาะจ้ะเนาะ แต่แซ่บแล้วแม่จ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้ะ นวลเฮ็ดไปอีกจักหน่อยก่อนนะจ้ะเนาะ หนูสิปิดฝา ปิดฝา ปิดฝา ปิดฝาไว้หั่นแล้วจ้ะ อาจารย์เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันใหม่ มาจ้ะ หลังจากที่เฮาลนไว้โดนเติบนะจ้ะเนาะ ตอนนี้ไก่ก็เปื่อยแล้วจ้า เมื่อกี้ไปเฮ็ดปูม้ามาจ้ะ ไปทำความสะอาดปูม้ามา ตอนนี้ใส่น้ำลงไปเลย นี่ ไก่เฮาสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เปื่อยแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่อีกนะจ้ะเนาะ เฮาสิต้มซดน้ำหลายๆ เนาะจ้ะ นี่ หลังจากที่เฮาใส่น้ำไป เฮาใส่บักขามลงไปเลยบาดนี้ นี่ บักขามถิ่มลงไปเลยจ้ะ แล้วมันก็ส้มลงอ้อมล้อมมันนั่นนะจ้ะ เดี๋ยวมันก็ส้มเองมัน มา เอามาปรุงกันบัดทีนี้ ใส่เกลือจ้า เกลือใส่นิดนึงจ้ะ ใส่รสดีน้อยเดียวจ้ะ หนูบ่ใส่ผงชูรส หนูก็เลยใส่รสดีนะจ๊ะเนาะ รสดี อ่ะ ใส่ก็ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะจ๊ะเนาะ น้ำปลาซิดลงไปเลยจ้ะ ต้องเทียนหนูให้ใส่ฮอตปลาแดกเนาะจ้ะ ต้มส้มไก่เฮา เปื่อยดีคักจ้ะ หลังจากที่เราปรุง หนูสิไปเอาน้ำมาใส่อีกเด้อจ้ะเด้อย่างหลายรอบแน่น้ำก็ได้ หนูมักซดน้ำเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำลงไปอีกเลย ไก่เฮาสุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเฮาก็สิมาใส่ต้นหอมผักชีเลยเนาะจ้ะ ต้นหอมผักชีเลย เฮาบ่มีอันผักชีฝรั่งจ้ะ หนูลืมซื้อเนาะจ้ะเนาะ ลืมซื้อ ลืมซื้อ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า โอ้ย อยากให้ทุกคนได้มาได้กินนะจ้ะเนาะ กินสมุนไพร ตะไคร้ใบมะกรูด แฮงคัก มาเฮาสิมาซิมดูบาดนี้ ซิมก่อน ซิมก่อนนะจ๊ะ ใส่เกลืออีกหน่อยนึงจ้ะ เฮาใส่น้ำหลายโพดเนาะจ้ะเนาะ เอาพริกเผาลงจ้ะ ถ้าอยากให้มันสีมันงามเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เผ็ดๆ แน่ เอาพริกเผาลงช้อนหนึ่งจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สูตรหนูแซ่บเด้ บ่แซ่บหนูบ่กินเด้อ มาเฮามาคนพริกเผาบัดนี้ รสชาติมันก็สิเผ็ดส้มๆ นะจ๊ะเนาะ เฮาก็สิเอาบักนาว บีบบักนาวลงอีกจ้ะ ตอนนี้บักขามมันบ่ทันได้ละลายปานใด แต่ว่าเฮาสิเอาบักนาวใส่ เพื่อให้มันมีกลิ่นบักนาวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ แต่แซ่บคัก แต่แซ่บ แต่แซ่บนะจ๊ะ เบิ่งดู คุณแม่ มาหนูสิกลับกล้องให้เบิ่ง อันว่างหันเฮ็ดอันนี้จ้ะ เฮ็ดปูม้า พอเหี่ยแตกเหี่ยแตน สิทำยำปูม้าจ้ะ นี่ปูม้าไข่ อู้ย ปูม้าสดๆ เนาะจ้ะเนาะ มาหนูสิสลับกล้องให้เบิ่งจ้ะ